สนับสนุนโดยท่าน สจ.คม กนกนภากุลนะคะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และบั้งไฟก็มีความสวยงามอลังการมากค่ะ
Ladies and gentlemen, we give a big applause to the parade number 9 คณะหมู่ฮัก พว 17 leading the way was grateful young lady Miss มันธนา บุตรจำรวน น้องใบเฟิร์น And thank you the drum parade named ลูกนักปราชญ์
ค่ะ นอกจากคณะฟ้อนรำจะอ่อนช้อยสวยงาม กลองยาวจะครึกครื้นสนุกสนาน แล้วก็มีบั้งไฟที่แสนจะงดงามอลังการเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบย่อยนะคะ มีนางงาม หางเครื่องน่ารักสามนางประกอบท้ายบั้งไฟนะคะ เป็นรูปปราสาทราชวัง แล้วก็มีการแกะสลักลวดลายที่สวยสดงดงามนะคะ แล้วก็ส่งเข้าประกวดบั้งไฟเอ้งามด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับหมู่ฮัก พว 17 อีกครั้งด้วยค่ะ แล้วก็ท่าน สจ.คม กนกนภากุลนะคะ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา และคณะที่กำลังจะเคลื่อนเข้ามา ท่านผู้ชมจะกำลังจะได้รับดูรับชมความสวย